สบายดีไหมทุกคน สวัสดีครับฮิโรซาโนะจากรายการ SUGOI JAPAN วันนี้นะพอดีผมเมื่อกี้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะ ได้เจอปลา แซลมอน น่าอร่อยมากเขาเขียนว่าเวลาขายนะเขียนว่า ช่วยทานรับประทานแบบ ทำซาชิมิปลาดิบ วันนี้นะครับผมก็เลยซื้อเลย เดี๋ยวโชว์หน่อย สวยมากไหม สวยนะ แซลมอนสดๆนะครับอันนี้คือเขาขายไม่แพงเท่าไหร่นะอันละ ประมาณ200 บาทก็ซื้อมาประมาณ400 บาทเนี่ยแต่ก็ผมนึกถึงว่า เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็ชอบทานแซลมอนใช่ไหมวันนี้ผมแนะนำว่าวิธีการทำ salmondon หรือว่าข้าวหน้าแซลมอนเนี่ยนะทำให้อร่อยนะ ที่บ้านนะทำให้อร่อยอ่ะทำยังไงดีเดี๋ยวผมแนะนำให้นะที่ผมทำอยู่ปกตินะครับวันนี้ผมจะแนะนำ salmondon ทำยังไงให้อร่อยง่ายๆด้วยนะเนาะสดดีเนาะดูแบบ โหยไขมันกำลังเข้าเนื้อพอดีเลยเห็นเส้นๆไหมครับพร้อมที่จะกินได้แล้วล่ะกรีนก็ไม่ขาวเลยครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอสไลซ์ก่อนนะวันนี้นะ โหยเนื้อใหญ่เลย ต้องมีดใหญ่กว่านี้นะ เวลาตัดซาชิมินะ ก็จะ จริงๆอ่ะที่ยาวกว่านี้ก็ดีครับหมายความมีดนะแล้วก็มีด เดิน เข้าไป หาตัวเองอย่างเนี้ย ขั้นเดียวมันจะสวย แล้วก็สิ่งสำคัญนะมีลายนะ ทำตามเส้นแบบนี้ แล้วก็ สำหรับผมนะคิดว่า มัน ตัดบานๆอ่ะ มันจะอร่อยกว่า อย่างเนี้ยใช่ไหมบานๆเนาะ ที่มี ที่หนังปลาเนาะ ข้างบนสวยกว่านะไว้วางไว้ตรงนี้ เห็นไหมคุณผู้ชมเขาน่าจะสงสัยว่าเอ๊ะฮิโร่เนี่ยปลาแซลมอนกินสดๆเนี่ยเลือกยังไงหรอใช่ไหมคือแซลมอนเนี่ยนะซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยมีขายแบบมีสองแบบอะไรแหละก็คือหนึ่งก็คือ สำหรับซาชิมินะฮะเขาก็เขียนว่าสามารถกินซาชิมิได้นะแต่ถ้าไม่รู้อะคุณก็ทำคนที่ขายแล้วกันเนาะว่าอันนี้กินสดได้ไหมกินดิบได้ไหมหรือไม่ได้บางทีบอกว่าอันนี้กินสดไม่ได้นะอันนี้ต้องย่างอะไรเนี้ยนะคุณก็หาข้อมูลจากหน้าร้านด้วยนะครับแล้วก็ ดูด้วยตานะคุณเห็นสีไหมครับสีแบบสดใสสีอ่อนๆอย่างเงี้ยอันนี้แหละครับกินดิบได้เลยแต่บางอย่างอะแซลมอนที่เขาแช่แข็งส่งมาแล้วก็ใช้เวลานานนะก็จะแบบสีส้มเข้มข้นหน่อยมันส้มกว่านี้นะครับอันนั้นก็ผมว่าไม่ควรจะผมไม่แนะนำนะว่าจะกินสดนะครับก็ต้องเลือกแบบสีแบบสดใสสีแบบสว่างๆแบบนี้นะครับแต่เอาให้แน่นอนก็คือคุณถามคนที่ขายนะว่าอันนี้กินดิบได้ไหมซาชิมิได้ไหมหรือว่าต้องย่างไหมนะมีสองอย่างนะครับวันนี้ก็ผมก็ อ่านป้ายมาเขียนว่าคุณวันนี้กินดิบได้เลยวันนี้โอซุซุเมะเขาเขียนโอซุซุเมะคือ recommend นะเขาจะแนะนำวันนี้ สดดีอะไรเงี้ยผมก็เลยดู โอ้ยสดจริงๆอ่ะ เห็นจากสีได้เลยครับโอเคนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คืออย่างนี้นะถ้าคุณอยากกินปลาดิบๆอ่ะ ก็ผมไม่แนะนำว่าปลาที่เขาเลี้ยงไว้อ่ะ เขาเลี้ยงมา เขารู้ว่าอาหารให้อะไรบ้างใช่ไหมแต่ถ้าปลาอยากกินปลาธรรมชาตินะของทะเลโอเค แต่ปลาน้ำจืดเนี่ยนะฮะก็จะแบบควรจะมีมะเร็งอยู่ในตัวนะครับถ้าธรรมชาตินะครับอันนี้คือความรู้ให้คุณผู้ชมแล้วกันนะก็เลยพาเอาไว้เลี้ยงนะ อยู่ในบ่อน่ะ ดีที่สุดสำหรับกินดิบๆนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับโอเค เวลาวางบ่อข้าวนะเรียงแบบ เต็มปิดข้าวหมดเลยแล้วก็แซลมอนนะมีเส้นๆแบบเนี้ยนะเส้นให้แบบ เรียบร้อยแบบเนี้ย นะ จะสวยอะ แล้วก็ ทับไว้ กับของข้างๆนะ ชิ้นปลาข้างๆเนี่ยทับไว้ข้างบนอย่างนี้แหละครับเนาะ มันจะสวยใช่ไหมครับ โอ้โห นะโอเวอร์ถ้วยนิดนึงนะแล้วก็ แค่วางแซลมอนเฉยๆนะก็ไม่ใช่สุโกยไม่ใช่ฮิโรซาโนะนะใช่ไหมคุณผู้ชมใช่ไหม วันนี้นะครับ มีพิเศษครับ เพนนะเนี่ยช่วงนี้ มีดราก้อนบอลไม่ใช่ครับไข่แซลมอนครับ คนที่ผมชอบนะไข่แซลมอนมากเวลากินกับแซลมอนนะก็คืออันนี้ก็เรียกว่าโอยาโกดงแบบแซลมอนโอยาโกคือ คุณพ่อกับลูกโอยาโก family ประมาณนั้น แล้วก็ใบชีโซก็ได้นะวางไว้ ก็ วางไว้ on the top ว้าว ใบหายไปเลย ใบหายไปเลย โอ้โห โอ้โห ใบหายไปเลย สวย สวย สวยมาก โอ้โห สวย ว้าว ไข่แซลมอนหรือว่าภาษาญี่ปุ่นนะอิกุระเนี่ยเขาก็เอาจากท้องแซลมอนนะ คุณเห็นไหมรายการ SUGOI JAPAN นะถ้าใคร ยังไม่ได้ดูนะโรงงานแซลมอนไข่แซลมอนนะ ย้อนกลับไปดูได้ครับคือออกจากท้องเนี่ยไม่มีรสชาตินะแค่สีสวยๆอะสีส้มๆแต่ว่าเขาก็ปรุงรสมาที่เขาขายอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตก็คือส่วนใหญ่ก็จะปรุงรสมา รสชาติแบบมันดาชิญี่ปุ่นนะคือปลาโอแห้งผสม คอมบุสาหร่ายหรือว่ามีโชยุเบาๆเนี่ยซาเกะมิรินอะไรเนี่ยผสมแล้วเขาก็แช่มานะครับก็เลยมีรสชาตินะไม่ต้องทำรสชาติมากนะครับแต่ว่าถ้าปลาดิบก็ต้องกินกับอะไรครับวาซาบิสิครับ วาซาบินะครับวาซาบิก็นี่ขายง่ายๆก็มีแต่พอดีวันนี้มีขายอันนี้ก็เลยผมซื้อมานะครับ100 บาทนะอันนี้วาซาบิคนชิงนะเป็นต้มวาซาบินะครับ เวลาฝนนะก็ไม่ยาก เอานางออกอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็ ฝนหน่อย อารมณ์เหมือนหัวไชเท้า หรือว่าขิงเนี่ยประมาณนี้แหละฮะ เนี่ยนะไม่ใช่อันนี้นะ ไม่ใช่ขึ้นลงขึ้นลงอย่างเดียวคือกลมๆแบบเนี้ย ทำให้ เซลล์ของวาซาบิเนี่ยนะ แตกแล้วก็ได้กลิ่นออกมาแรงกว่า นะ ก้นกลมๆนะ ทำฉีกเซลล์เลย เซลล์ของวาซาบิ วาซาบิก่อนจริงก็ประมาณนี้แหละสิ ไม่ได้แรงขนาดที่ขายอยู่แบบง่ายๆนะอันนี้คือ หอมกว่าแต่เผ็ดน้อยกว่า โอ้ยอร่อย แซลมอนเนี่ย แช่น้ำหมักไว้ก็ได้นะไม่ได้หมักก็ได้ หมักไว้สัก5 นาที แต่แบบบางคนทำรสชาติยากใช่ไหมไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องหมักเลยแต่ว่าเตรียมตัวโชยุ กับวาซาบิสำคัญในวาซาบิเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็โชยุเนี่ยนะเห็นไหมครับ วันนี้เอาโชยุ3อย่างมา ตั้งแต่ขวามือของคุณผู้ชม อันนี้เห็นไหมสีเบาๆหน่อย นะ แล้วก็นี่สีกลาง ใกล้ๆกันเนาะ อันนี้เข้มข้นหน่อย อาจจะดูจากวิดีโอยากไหม นะเดี๋ยวผมถ่ายให้คุณผู้ชม ดูสินะ อันนี้สีเบาหน่อย เบา รสชาติก็ รสชาติจืดนะจืด อันนี้ก็เอาไว้ใช้ สำหรับปรุงอาหารนะ ทำนาเบะทำโอเด้งอะไรเนี่ยนะเราก็ใช้โชยุแบบนี้แหละรสชาติแบบเบาๆ ขมหน่อยรสชาติขมหน่อยเพราะว่าปรุงรสสำหรับอาหารนะไม่ใช่ว่ากินอันนี้เลย ปรุงรสนะใส่ในนาเบะ โควาสุดของผมอะ สีเข้มข้นไหมรู้สึกไหมอาจจะดูจากวิดีโอยากนะแต่ดูด้วยตาเนี่ยเห็นชัดเลย อันนี้คือสีเข้มข้นอันนี้เราเรียกว่าซาชิมิโชยุนะครับโชยุเพื่อซาชิมินะ เพิ่งรู้ใช่ไหมคือโชยุมีหลายแบบนะถ้าแยก จริงจังนะก็จะมี5อย่างนะแต่วันนี้ก็เอา3อย่างมาแล้วก็ผมอยากจะแนะนำว่า มีซาชิมิโชยุด้วยนะ ก็คือ อย่าให้เขากินกับปลาดิบนะครับปลาดิบเนี่ยบางทีรสชาติจืดใช่ไหมแล้วก็มันๆหน่อยบางทีอะแซลมอนมากุโระเนี่ยรสชาติแบบจืดแล้วก็ใช้ซาชิมิโชยุ อันเนี้ยคือ รสชาติเข้มข้น แล้วก็หวานนิดๆอันนี้ก็จริงๆแล้วแต่จังหวัดนะครับแถวบริเวณคิวชูนะเขาก็จะบีบกินซาชิมิโชยุหวานเลย เพื่อที่จะดับกลิ่นของปลาที่เรียกว่าไงขาวใช่ไหมปลานะขาวนะแต่วันนี้แซลมอนเนี่ยไม่ได้ขาวหรอกแต่ก็ยังไงก็กินปลาดิบนะ ก็คือ เราจะใช้แบบโชยุที่ผสมรสชาติหลายอย่างมาอันนี้ขายในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคุณก็ลองหาดูซาชิมิโชยุอยู่ไหน นะ อันนี้คือโดยเฉพาะซาชิมิเลยก็คือข้างในเนี่ย มีมิรินใส มิรินก็คือหวานนิดนึงแล้วก็บางอย่างก็ สาหร่ายโคมบุหรือว่าปลาโอแห้งอะไรเนี่ยเขาปรุงรสด้วยดาชินะ ทำให้ดับกลิ่นของซาชิมิ โอเค วิธีการนะกินคือ วันนี้ใช้ซาชิมิโชยุนะ วาซาบิใส่ในเลยนะ แล้วก็ของ mix เลย แล้วก็ใส่ลักษณ์ของซาชิมิโชยุนะเห็นไหม ไม่ได้เรียกว่ายังไงไม่ใช่เรื่องคือเหนียวเหนียวหน่อย เหนียวเหนียวหน่อย เพราะว่าเขา ปรุงรสเนี่ย หลายอย่างกันไหน เหนียวเหนียวหน่อยครับ แล้วก็ ใส่นี่เลยแล้วก็สุดท้าย ราด จากข้างบน โอ้น่าจะมีอุนิก็ดีนะเอาคราวหน้าแล้วกัน ครับอันนี้นะครับ ก็คือวิธีการทำง่ายๆนะแต่อร่อยอ่ะ คือข้าวหน้าแซลมอนท็อปปิ้งด้วยไข่แซลมอน โอ้ สุดยอด วันนี้ไม่มีแขกนะผมก็ฮิโร่ก็ต้องกินสิ ถ้าอย่างนั้นขอรับประทานนะครับ ปาร์ตี้ตกกำลังดีอาหารมื้อเย็นของผม いただきます。
よいしょ。いただきます。うん、うまい。 <laughs> อร่อยちょっと待って。何これ。แค่ปรุงซาชิมิโชยุกับ วาซาบิเนี่ยนะ อะไรขนาดนี้เลย อืม うまい。ไม่ต้องไปร้านซูชินี่ おいしい。うん。本当美味しいわ、คุณผู้ชมすごい。 <laughs> いただきます。わさびกำลังดีโชยุก็อร่อยนะคุณก็เลือกโชยุดีๆนะแต่ไม่ได้เป็นนะฮะ ความรู้เล็กน้อยวันนี้เนาะ เข้ากันเลย ช่วงนี้นะก็เข้าร้านอาหารนะบางทีนะ มันลำบากใจใช่ไหมเนาะมีหลายอย่างอุปสรรคหลายอย่างพี่นี่เนาะก็คุณผู้ชมถ้าเจอที่ซื้อป้ามาเก็ตนะคุณก็สามารถซื้อแบบนี้ได้ ในเมืองไทยตอนนี้นะคุณเทพก็ ผมเห็นแซลมอนขายแซลมอนขายหมดเลยขายอยู่นะ ก็ ช่วงนี้ก็ ทำที่บ้านได้ ด้วยอร่อยแล้วก็ใช้เวลาแป๊บเดียวเลยครับทำได้เลยครับ ความรู้เล็กน้อยวันนี้นะครับจากฮิโรซาโนะรายการSUGOI JAPANนะทุกคนรักษาสุขภาพแล้วก็กินอาหารให้อร่อยนะครับวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ผมต้องซื้อมีดแล้วล่ะรู้สึกนะ เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวผมหามีดแล้วกัน สาม อุ้ย อร่อยมาก อร่อยจริงๆ มีความสุขนะ